แฟนๆต่างบอกคิดถึงน้องลิสหน้าทวิตกันยกใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่วันนี้เองนะคะ น้องได้มาอัปเดต ไอ จี Story กับภาพครอบครัวตัว L ซึ่งที่อยู่ในอ้อมแขนของน้องเนี่ย ก็คือคุณพี่ Leo สุดหล่อนั่นเองนะคะ ดวงตาแป๋วแหววน่ารักมากๆเลย ทางเจ้าของแมวแล้วก็น้องแมวสุดหล่อพี่ Leo วันนี้นะ แถมอีกภาพนะคะด้วยอาหารมื้อเย็นเบาๆกับน้ำมะพร้าวกล่องตามาลีหรือเปล่า อันนี้แอดมินไม่มั่นใจนะคะ แต่คิดว่าน่าจะใช่แหละ มาลงยั่วแฟนๆให้ได้เห็นกันแบบเรียลไทม์ด้วย ซึ่งตอนนี้แฟนๆหลายคนก็ต่างรอคอยนะคะ ให้ถึงวันที่ สิบสอง นี้ไวๆ เพราะว่าถ้าข่าวลือก่อนหน้านี้เป็นจริงเนี่ย ที่บอกว่าน้องจะบินไปปารีสในวันที่ สิบสอง นี้ หรือก็คือวันนี้วันนี้พฤหัสใช่ไหมก็คือวันเสาร์ แฟนๆก็เลยอยากที่จะเห็นโมเมนต์แฟชั่นสนามบินของน้องลิสด้วยนะคะ เอาเป็นว่าอันนี้มันยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนว่าน้องจะบินจริงหรือเปล่า ยังไงก็รอติดตามไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะบินไปจริงๆเนี่ยมีค่อนข้างสูงอยู่ เรื่องน่ายินดีของน้อง LISA อีกเรื่องนึงนะคะ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเลยกับผลงานเพลง LALISA กับการสร้างสถิติใหม่อยู่บนชาร์ต Hot Trending Song ของ billboard ได้นานติดต่อกันกว่า ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ บอกตามตรงว่าอันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ billboard เขาเปิดตัว Hot Trending Song ไปเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเพลง LALISA ของน้อง LISA แล้วก็เพลง Butter จากวง BTS นี่แหละค่ะ ที่ได้สร้างสถิติใหม่ในการครองชาร์ตติดต่อยาวนานตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเลย อ่า ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง LISA แล้วก็สมาชิกวง BTS ทุกคนด้วยนะคะ